หลังฟัง See You Again และ Get Low มาเป็นแรมปี ถึงเวลาอัปเดตเพลงสงกรานต์ประจำปีกันอีกครั้ง กับตัวอย่างแรกของ Fate of the Furious หรือ Fast and Furious 8 สำหรับใครที่กำลังสงสัยเรื่องชื่อของหนังนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ครับ เพราะในภาคที่ผ่านๆมาก็มีการใช้ชื่อเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ตั้งแต่ Fast and Furious Fast 5 Furious 7 และล่าสุด Fate of the Furious ที่ได้ไอเดียมาจากแท็ก F8 ที่ถ้าเอาเสียง F กับ 8 มารวมกัน เราก็จะได้ Fate ไงครับ ซึ่งชื่อนี้ก็ถือว่าเหมาะดีครับกับเรื่องราวในภาคนี้ เมื่อสมาชิกในครอบครัวของโดมินิก ทอเรโตต้องมาเจอกับบททดสอบอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตัวอย่างแรกนี้มาพร้อมกับฉากไล่ล่าเปิดเรื่องตามมาตรฐาน และทีมที่เราคุ้นเคยเอาลูกตุ้มยักษ์สังหารคนเยี่ยงฮีโร่แบบ no care แต่เฮกันได้ไม่นาน เราก็พบกับจุดหักมุม เมื่อดอมหักหลังทีมของตัวเอง และก้าวเข้าสู่โลกอาชญากรรม ภายใต้คำสั่งของไซเฟอร์ ตัวร้ายประจำภาคที่รับบทโดยฟิวริโอซาชาลิเซียลอน ที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์และอาวุธไฮเทค แน่นอนครับว่าคำถามที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือ อะไรที่ทำให้ดอมเปลี่ยนไป ตีหิตเหรอ ง่ายไปมั้ง ในตัวอย่างมีช็อตรูปครอบครัวครับ ที่ประกอบด้วยเลตตี้ ดอม ไบรอัน และมีอา ซึ่งรายหลังมีอัปเดตมาว่ากลับมาแน่ในหนังภาคนี้ แต่ในตัวอย่างกลับไม่มีเธอครับ เป็นไปได้หรือเปล่า ว่ามีอาอาถูกไซเฟอร์จับเป็นตัวประกัน และบังคับให้ดอมทำตามคำสั่งเพื่อแลกกับชีวิตของเธอ ทฤษฎีนี้จะจริงแท้แค่ไหน ผมคงให้คำตอบไม่ได้ครับ แต่ที่ชัวร์แน่ๆก็คือ คนที่ซวยสุดในเคสนี้ไม่ใช่ใครนอกจากฮอปครับ ที่โดนจับขังในคุกเดียวกับเด็กคัตชอ ตัวร้ายภาคที่แล้ว แต่ไม่ทันได้ซัดกัน ก็โดนบังคับจับมือร่วมทีมตามล่าดอมกันซะก่อน เจ้าของไอเดียโกยเงินคนดูนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากเคิร์ต รัสเซล หรือมิสเตอร์โนบอดี้จากหนังภาคที่แล้ว ที่คราวนี้มีสกอตต์ อีสต์วูดเจ้าพ่อบทเจ้าหน้าที่ใดๆ มารับบทเป็นลิ่วล้อเพิ่มอีกคน ส่วนตัวตอนนี้ผมอยากรู้มากครับ ว่าการเอาคนที่ฆ่าฮานมาอยู่กับทีมที่ทำให้น้องชายของเขาเป็นโคม่า ผลลัพธ์จะออกมาอีท่าไหน จะเหมือน Thor The Dark World หรือ X-Men ไหมนะ เดี๋ยวคงได้รู้กันครับ มาพูดถึงฉากแอคชั่นกันบ้างดีกว่าครับ หลังเราได้เห็น Vin Diesel ทำทุกอย่างที่แหกทุกกฎฟิสิกส์ของเซอร์ไอแซคนิวตันไปแล้ว ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเวอร์วังเกินไปครับ ที่เขาจะเอารถ2คันมาประกบกันเป็นแซนด์วิชได้ รวมไปถึงการได้เห็นเรือดำน้ำมาโผล่ให้เราร้อง oh shit ตามรอยตู้เซฟ รถถังและเครื่องบิน แน่นอนครับ เพื่อความหลากหลาย Fast 8 ยังพาความวินาศสันตโลไปทั่วทีปทั่วแดนครับ ทั้งนิวยอร์ก คิวบา และไกลถึงไอซ์แลนด์ และเกือบลืมไปครับ ภาคนี้ไม่ได้กำกับโดยจัสตินหลินหรือเจมส์วอนนะครับ แต่เป็น F. Gary Gray ผู้กำกับที่เพิ่งมีหนังแรปสะเทือนโลกอย่าง Straight Outta Compton และหนังขับมินิปล้นอย่าง The Italian Job มาสร้างสรรค์ฉากเร็วแรงทะลุนรกให้ตื่นตาไม่แพ้ครั้งที่ผ่านมา ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่ายังมีอะไรที่เขากักไว้อีกเยอะ โดยเฉพาะในส่วนของเฮเรนเมเรนที่ confirm แล้วว่าจะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้แน่ แต่ยังไม่โผล่ในตัวอย่างแรกตัวนี้ Fate of the Furious หรือ Fast and Furious 8 มีกำหนดฉายในไทยช่วงสงกรานต์ปี 2017 ครับ เพื่อนๆดูตัวอย่างแล้วรู้สึกยังไง เล่าสู่กันฟังในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ ถ้าอยากเห็นรายการของเราพัฒนาไปมากกว่านี้ อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับ ที่ patreon.com/justdoit และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้อีก ติดตามพวกเราได้ครับ ที่ Facebook และ YouTube Channel จดอ JUST Do It พิมพ์ Just Edit ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทยครับผม